สวัสดีครับติดเครื่องยนต์โบราณวันนี้ก็พามาดูคุณปู่คูโบต้านะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากระโปรงที่เป็นผู้เป็นรูผมก็ไม่ได้ทำนะครับ ปล่อยมันอย่างนั้นดีกว่านะครับ มันไม่น่าเกลียดอะไรมากนะครับ นี่ครับดูเพจนะครับ เป็น Type F นะครับ Type F สองจุดห้า แรงที่หกร้อยรอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปีค่อนข้างเก่านะครับ เป็นหม้อไฟแบบแม่เหล็กโค้งนะครับ แต่อันนี้หม้อไฟเดิมหาไม่ได้นะครับ เลยของเอาของอีก ปีถัดไปมาใส่นะครับ คูของคูโบต้าเหมือนกันแต่เป็นของอีกปีหนึ่ง ของอีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่เป็นเครื่องเก่าญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่เก่าไทยนะครับ ตัวนี้ก็ฝาแตกมา ก็เชื่อมเชื่อมอยู่นะครับ น้ำไม่หยดแล้ว กระบูก็ไปกลึงเกลียวพอกเชื่อมพอกแล้วกลึงเกลียวใหม่นะครับ ดีว่าเกลียวที่มีเนียมมันไม่เสียนะครับ ไม่งั้นทำยากกว่านี้ อันนี้ก็เป็นกระปุกหยดน้ำมันนะครับ เออ ตัวนี้เป็นตัวปรับ ปรับเร่งเบาให้กำมะนาแข็งอ่อนนะครับ เพื่อเพิ่ม รอบเครื่องได้อีกนะครับ ตัวนี้ นี่ก็เป็นสปริงวาล์วไอดีนะครับ อันนี้ไอเสีย วาล์วไอดีจะอ่อนนะครับ ใช้แรงดูดของลูกสูบดูดเข้าไปนะครับ อันนี้เป็น วาล์วสับสำหรับดูดกินน้ำมันเบนซินหรือน้ำมันก๊าซนะครับ โอ้ ถ้าสับอย่างเงี้ยเป็นน้ำมันก๊าซนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเป็นน้ำมันเบนซิน ก่อนการติดเครื่องเราต้องให้มากินน้ำมันในถ้วยนี้นะครับ เป็นถ้วยเบนซิน พอเครื่องเริ่มติดแล้วเราก็ค่อยไล่มาให้กินน้ำมันก๊าซนะครับ ให้เครื่องมันร้อนแล้วนะครับ เป็นเครื่องน้ำมันก๊าซครับ แต่ต้องรอได้เบนซินก่อนนะครับ นี่มันน่าจะเป็นเพจเกี่ยวกับการบำรุงรักษาการใช้กำมะนานะครับ ตัวนี้ เพจตัวนี้ อันนี้น่าจะรูหยดน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับ นี่ก็เป็นจระบีเลี้ยงเพลาลูกเบี้ยวนะครับ อันนี้ก็ ชาร์ปไอ้บูทซ้ายขวานะครับ บูทการสูบบูทเพลาเข้าเวียงซ้ายขวา การสูบใช้น้ำมันล่อลื่นหยดนี้นะครับหยดเข้าไปที่จานนี้จานนี้จะเวียงเข้ามาเลี้ยงชาร์ปการสูบนะครับ ส่วนไอ้สลักลูกสูบมันจะมี ตัวหยดลงมาจากนี่นะครับ กินจากอันนี้ เลี้ยงลูกสูบด้วยเลี้ยงสลักลูกสูบด้วยนะครับถ้วยบนอันนี้ไม่ได้เอาถ้วยมาใส่ ถ้วยหยดน้ำมันนะครับ เนี่ยหม้อไฟเป็นของคูโบต้าเหมือนกันนะครับ แต่เป็นของอีกรุ่นหนึ่ง สัญลักษณ์คูโบต้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดเครื่องให้ดูกันเลยนะครับ เติมน้ำมันลงที่ถ้วยเบนซินนี่นะครับ นี่เป็นน้ำมันแก๊สเก้าห้านะครับ ผมใช้อยู่ จะดึงให้น้ำมันมันขึ้นมาก่อนนะครับ โอ้เปิดฟีดไปอ๋อนี่เป็นเป็นฟีดนะครับมีฟีดปล่อยแรงดันในห้องเผาไหม้ด้วยนะครับ หยดน้ำมันล่อลื่นกันนะครับลืม ตามบูทกั้นไอ้บอกวาล์วนะครับ เรียกกั้นวาล์ว ท่วมไป น่าจะท่วมเปิดเยอะไป ไม่ค่อยได้ติดมันนะครับเลยไม่ค่อยรู้จังหวะจะติด หลายทีหน่อย แต่ติดไม่ยากนะครับ นี่เป็นฟรีนะครับเนี่ย ครับอ่าครับ นี่เป็นหม้อน้ำรอเย็นนะครับนี่เป็นก๊อกถ่ายน้ำครับ น้ำมันเปิดน้อยไปหน่อยครับ อันนี้ปรับหม้อไฟแบบปกติแบบใช้งานปกตินะครับไม่ได้ปรับให้มันเดินเบาแล้วเปิดทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเรามาต่อถังน้ำมันน้ำมันก๊าซนะครับจะมาต่ออยู่ถังที่ตรงนี้นะครับเราก็ค่อยปรับวาล์วตัวนี้ ปรับมาด้านนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นกินน้ำมันก๊าซนะครับ ปกติจะมีตัวปรับเร่งตรงนี้นะผมไม่ได้ทำป้ายไปนะครับ โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง เสียงดุดันเลยนะครับเร่งรอบเร็ว สองจุดห้าแรงนะครับตัวนี้ เบาหน่อย น้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับติดแค่ไม่แค่แป๊บเดียวเองนะไม่นาน มันย้อนแสงมันมืดๆหน่อย คูโบต้านะครับคูโบต้า อายุร่วมเกือบร้อยปีนะครับตัวนี้ ปีลึกอยู่นะครับ ประมาณแปดสิบกว่าเกือบเก้าสิบปีได้นะผมว่า ถ้วยหนึ่งก็ติดได้นานนะครับน้ำมันถ้วยหนึ่งเนี่ย หลายนาทีอยู่ น้ำมันที่ถ้วยนี้ ให้ตัวนี้ปกติมันเป็นตัวโชคได้นะเหมือนเราติดใหม่ๆแล้วมีคนดึงโชคให้นะครับ บางรุ่นเขาจะมีตัวล็อกดึงแล้วมันล็อกอันนี้ไม่มีนะครับโชคให้น้ำมันมันขึ้นเยอะครับเราดึงออกมา มันจะได้ติดง่าย ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ